วิธีคาลิเบรตเกียร์หรือรีเซ็ต เกียร์ ซี วี ที ตัวแรก ของรถยนต์ Honda Jazz จี ดี หรือ Jazz ตัวแรก หรือ Honda City แมงสาบนะครับ อุปกรณ์คือสายไฟ ปลอกหัวท้ายหนึ่งเส้น อันเนี้ยที่ผมทำไว้แล้ว แต่วันนี้ผมจะมาใช้ สายไฟหนึ่งเส้น มาที่ ขั้ว โอ บี ดี ทู นะครับ เราจะเสียบไปที่ขั้วหนึ่งเอ่อไม่ใช่นะครับ เราจะเสียบไปที่ขั้วสี่คือนับจากหนึ่ง สอง สาม สี่ จะเสียบไปที่ขั้วสี่นะครับ ขั้วสี่แล้วแล้วเรามาเสียบที่ขั้วเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสียบที่ขั้วเก้าครับ อ่า เสียบไว้อย่างนี้ นี่เราจะเสียบไว้อย่างนี้ แต่ที่ผมใช้ปกติผมจะใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งผมช็อตขั้วไว้เรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ ขั้นตอน เดี๋ยวเราเสียบเสร็จแล้วดึงเบรกมือ ปิดโหมดทุกอย่าง แอร์วิทยุ สตาร์ทเครื่อง เปิดไฟหรี่นะครับ และเหยียบเบรกไว้ เข้าเกียร์มาที่ตำแหน่ง N นับ ให้มันได้สิบแปดครั้งจาก D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พอนับถึงสิบแปดสังเกตไฟ เกียร์ N และเกียร์ D จะติดค้าง ทีนี้เราก็เหยียบเบรกรอจนกว่าไฟเกียร์ D จะดับลง รอนะครับรอจนกว่าไฟเกียร์ D จะดับลงอันนี้ผมจะไม่กอ คลิปเลยนะครับเอาเป็นคลิปเต็มเลย มีขั้นตอนหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าไฟเกียร์ D กระพริบอย่างนี้อ่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟเกียร์ D กระพริบอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ผ่านเราต้องเริ่มใหม่ เข้าเกียร์ P ดับเครื่อง แล้วก็เริ่มใหม่นะครับคือสตาร์ทเครื่องยนต์ เปิดไฟหรี่ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครั้ง คันเกียร์จะอยู่ตำแหน่งเกียร์ N นะครับ สังเกตไฟ เราจะทำขั้นตอนนี้ ทุกครั้งเมื่อมีการถอดแบตเตอรี่ ในรถยนต์แจ๊สตัวแรกหรือแจ๊ส จี ดี กับซิตี้ตัวแมงสาบนะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที ตัวแรก ของ Honda เนี่ยเราจะรอจนกว่าไฟเกียร์ D จะดับลง เห็นไหมครับไฟเกียร์ D ดับลงแล้วเราก็เลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ D รอ รอจนกว่าไฟเกียร์ D จะดับลงอีกครั้ง ปิดโหมดทุกอย่างนะครับปิดโหมดแอร์ปิดวิทยุปิดทุกอย่าง อ่ะนี่ครับดับลงแล้วคือเป็น ขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยแล้วครับเข้าเกียร์ P ดับเครื่อง ปิดไฟหรี่ แล้วก็ถอด สาย ออก โอเคนะครับ